ด้วยกัน
โคราชของเราที่ปีนี้จะมีการจัดสวดมนต์ข้ามปีนะเราจะมี การจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับ
สาธุเจริญพรปีนี้ เทศบาลนครราชสีมา ท่านประเสริฐบุญชัยสุขพร้อมด้วยวัดพระนารายณ์มหาราชจะมีการจัดสวดมนต์ข้ามปี วิถีพุทธคือนำพาศรัทธาสาธุชนชาวเมืองโคราชเนี่ยมาร่วมใน พิธีครบรอบ 555 ปีของเรา555
55 ปีครับ
ปีเมืองโคราชจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี สืบชะตาเสริมบารมีจะมีพิธีนพพระเคราะห์นะสืบชะตานอกจากมีพิธีนพพระเคราะห์แล้วก็จะมีพิธีนะการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลและจะมีการมอบของขวัญ
ครับให้กับพี่น้องประชาชน
นะ ของขวัญปีใหม่ใครที่มาสวดมนต์ข้ามปีนะจะนำรายชื่อของท่านนั้น
มาจับฉลาก
มาจับฉลากรางวัลแล้วก็จะมอบของรางวัลเนี่ยมากมาย
ใช่ครับ ก็เห็นว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดจะมามีรางวัลด้วย
นะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเทวัญลิปตพัลลภท่านประเสริฐบุญชัยสุขแล้วก็ เทอร์มินอล 21เดอะมอลล์โคราชเซ็นทรัลก็จะมอบของรางวัลมาเพราะฉะนั้นปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าครบ555
ครับ เชิญท่าน
ปี
เมืองนครศรีมา
ข้ามปีนะไปก็จะครบ555 ปีเมืองนครราชสีมาเพราะฉะนั้นปีนี้ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตประจำวันเกิดประจำนพเคราะห์ได้เชิญท้าวเวสสุวรรณได้เชิญพระมหาจักรพรรดินะได้อัญเชิญรูปหล่อหลวงพ่อคูณได้อัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่ทวดและก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย
ครับ
นะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมบุญสร้างกุศลสร้างบารมีในวันสวดมนต์ข้ามปีพิธีนะก็จะเริ่มในวันที่ 31ก็ประมาณ3
ครับประมาณ3 ทุ่มครับ
ทุ่มก็เรียนเชิญชาวโคราชหรือว่าพี่น้องชาวไทยที่มีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีรับพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีขานเข้าสู่ปีเถาะให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ
ครับและที่สำคัญนะครับก็ถือว่าเราจะได้ร่วมกันถวายพระพรแด่พระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีการสวดถวายพระพรให้กับ
พระองค์ว่า
พระองค์พระองค์
ท่านครับเรียนเชิญชาวโคราชมาร่วมกัน
ครับก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับที่ผ่านมาจังหวัดนครราชสีมาในวันที่ 31 ธันวานี้นะครับเชิญร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีนะครับเสริมบารมี
ที่ไหน ที่ไหน
ครบรอบ 555 ปีเมืองนครราชสีมาที่ลานยะโมแห่งนี้แหละครับ
ได้ค่ะ80 ค่ะ 100 เดียวค่ะ100 เดียวค่ะ พี่ค่ะ